สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียหลังหวยออกเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ อัน ก่อนสิเข้า ตัวเลขว่าสำนักใดเพิ่นเดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นั่งคิดได้ว่าเลขสองศูนย์มาแต่ไส
บ้านเลขที่ <laughs> โอ้ยบ้านเลขที่น้ำเชี่ยวออก
<laughs> บ้านเลขที่แม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สามสองศูนย์ค่ะ น้ำเชี่ยก็คิดได้อยู่ดีค่ะท่านผู้ชมว่าสามสองศูนย์บ้านเลขที่เจ้าของ แต่ว่า บ่เอาดอกค่ะท่านผู้ชมบ่เอา ก็ไปเอาตัวประกบเอา มาครบหกตัวเฮาพุ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขออกแล้วจังค่อยคิดว่าเป็นบ้านเลขที่เจ้าของ สามศูนย์ก็ออกดูบ้านนี้ก็มาสองศูนย์เพราะว่าเป็นหยังคือบ่บ่อยากได้พร้อม อันมันบ่ติดอัน เลขเด่นที่ว่าฮิตฮิตกันแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวไหนคือเฒ่าห้าหกเจ็ด
ห้าห้าหกเจ็ด
<laughs> มันบ่ติดน้ำเสียก็บ่อยากได้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ้านเลขที่เจ้าของค่ะสองศูนย์ สามสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเอา คลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะมาสรุปตัวเลขเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะจะมาสรุปตัวเลขอ่า ว่าสำนักใดเพิ่นเดินดีพี่น้องควรจะเกาะติดไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเลขที่สำนักที่เพิ่นหลุด บ่แม่นว่าเพิ่นสิบ่เข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่าก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขที่น้ำเชี่ยสรุปน้ำเชี่ยก็ขอกราบขอบพระคุณอาเซียน อ่าปูเนาะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งในงวดวันที่มื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม
หก ครับ
หนึ่งตุลาคมหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมเนาะ คลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะมาสรุปให้เบิ่งว่าสำนักใดเพิ่นเดินดีเราก็จะไปต่อสู้กัน งวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบหกแล้วค่ะสำหรับแฟนคลับหรือว่าอาจารย์หรือว่าคนที่ฝันแม่นโทรมาหาน้ำเชี่ยได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเด่นบนเป็นบนลางเป็นลางส่งให้น้ำเชี่ยก็ได้เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิพาพี่น้องแฟนคลับประกบเอาค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยก็ มีตัวเด่นตัวดับที่ว่า ค่อนข้างไปได้อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยก็อยากได้หลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยคือหลักหน่วยบนเป็นบนล่างเป็นล่างหรือว่าเลขวิ่งตัวเดียวค่ะค่ะอ่าส่งมาก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยสิ เบิ่งหรือว่าสถิติย้อนหลังน้ำเชี่ยก็สิมานั่งเฮ็ดก็จะลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งค่ะ
ครับ
อ่า น้ำเชี่ยก็ มีอาจารย์ ทางหลังพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะทั้งเลขเด่นเลขดับค่ะ เอา สำหรับเบอร์โทรกะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เด้อค่ะท่านผู้ชมโทรมาได้ค่ะเอามาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ ครับผม สองศูนย์สอง
สองศูนย์สองหกหกเอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เห็นบ่
เอาไหมเนี่ย
หรือว่าซ้ำนี่
จำนี่กำลังดี
เด้อย่าเป็นเงาเด้อเอาค่ะท่านผู้ชมสำนักแรกที่เดินดีเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่าน้ำเชี่ยกะเขียนนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาสี่หางวดนั่นอ่า
บน
บนค่ะท่านผู้ชมบนโอ้ยเข้าจนได้เนาะเถ่า
ครับ สุดยอดอีหลีครับผม
ค่ะ
สุดยอดอีหลีครับผม
เข้าจนได้ค่ะท่านผู้ชม
พี่ประกายพี่ต้อยนี่ครับ
แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ประกายพี่ต้อย
ครับ
ถึงว่าสูตรพี่น้องแฟนคลับสิเฮ็ดเป็นเนาะ
ครับ
แต่กี้พี่น้องก็บ่ได้มาประกบขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรบอกน้ำเชี่ยให้ประกบแฟนคลับเพิ่นก็ได้
ครับ
อ่าเท่าทุกมื้อนี่เนาะ
ครับผม
ค่ะก็ดังมาทุกมื้อนี่เนาะ
ครับ ดีใจครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมบางท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำครับผม
ค่ะ ค่ะเลขเด่นสองตัวนี่เนาะ
ครับ
ค่ะดังทุกที่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ค่ะพ่อปล่อยออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะเอาก็ได้มาแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิปล่อยให้พี่น้องเนาะ
ครับ
ค่ะแม่ทางเหนือค่ะท่านผู้ชมแม่ก็มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวน้ำเชี่ยขอสรุปเลขแล้วก็จะค่อยสิปล่อยให้เนาะ
ครับ
ค่ะงวดเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะอ่าตัวนี้เพิ่นเอามาลงผันรุดเนาะเถ่านี่
แม่นครับผม
ค่ะแม่ลงลางค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นลงลางค่ะครั้งแรกเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมแม่เพ่นเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างเนาะ
ครับ
ค่ะสองศูนย์สองหกหกเอ้าลืมค่ะท่านผู้ชมงวดเก่าค่ะเข้าขาดบ่ได้ดิเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะอยู่ในนี่สิเป็นสิบเอ็ดสำนักของน้ำเชี่ยเด้ค่ะนี่ขาดบ่ได้นี่ค่ะเลขวินหกตัวมาครบสามตัวบนเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะสุดยอดค่ะพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชมงวดเก่าคล้องแซมตลอดเนาะเถ่า
ครับ วันนี้ลงล่างครับผม
กับพี่ประกาย ค่ะโอ้ค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ก็เฮ็ดตามสติเนาะ
ครับ
เบิ่งเนี่ยนี่แม่เฒ่าสองศูนย์สองหกหก
ก็เฮ็ดตามเลขที่ชนกันแหละครับผม แต่ว่าก็มีศูนย์สองก็มีอยู่ครับผม
เนาะ
ใน อ่า ในกลุ่มนั้นครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม หลักร้อยเข้าอีหลีเนาะเพิ่นส่งให้นี่ค่ะ
แม่น ก็ตรงกับหลักร้อยน้ำเชียที่เฮ็ดมาอยู่
เสียดายเนาะนะพี่น้องเพิ่นรออันนี้อยู่แล้วเฒ่านี่
ครับ
หลักร้อยน้ำเชี่ยเข้าแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้าเด้ค่ะนี่บางเที่ยก็ได้สามตัวจังซี่บางเที่ยก็ได้สี่ตัวเนาะ
ครับ
โอ้ขอโทษหลายๆเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เบิ่งเนี่ยผิดแต้มเดียวเนาะ
แม่น
ค่ะ งวดนี้อีพ่อเพิ่นหลุดหลักหน่วยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อเพิ่นว่าแห้งที่สุดบนหลักสิบอีกเท่า
เข้าหลักสิบครับผม
โอ้อีพ่อแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เข้าหลักสิบค่ะตามต่อเนาะ
พ่อเจริญศิลป์
ค่ะ คักบ่เท่า
โอ้ หลักสิบ
ค่ะ หลักสิบอีพ่อเข้า
ศูนย์ครับ
ค่ะ สองศูนย์สองหกหก สองศูนย์สองหกหกค่ะท่านผู้ชม เข้าตะลักเนาะเข้าตะลักก็ดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ สิบเป็นสิบ
เข่าเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เข่าค่ะ
ครับ สามสำนักจัดบนล่างครับผม
โอ้เสียดายงวดว่าหันเนาะเฒ่า
ครับ
ที่จริงสิเข่าอยู่เนาะโอ้
วันนี้เข้าแล้วล่ะครับผมบัดนี้สิเดินดีต่อเนื่องแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ อันน้ำเชี่ยก็ว่าอยู่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นมีอัน เอฟ ซี เพิ่นมีสายแข็งเลขดับงวดนี้สอง ค่ะท่านผู้ชม บัดนี้เพิ่นก็โทรมาว่าโอ้ยเลขดับสายแข็งบนสองเอาบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ซื้อสองศูนย์ เท่าเลขมื้อเช้าดินี่เพิ่นส่งให้นี่
ครับ เลขพิเศษวันหวยออกเลยครับผม ศูนย์สอง ป้าตรงๆเลย
บนอีกเท่านี่
บน
บนพร้อมนี่ บ่กลับอีกเนาะเฒ่า
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผม
แต่ว่าเพิ่นบ่เอาดอกเฒ่ามันดับสอง บัดนี้งวดนี้ละงวดวันนี้สิมานี่ละเพิ่นสิว่าจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่เด้อค่ะที่เพิ่นป้อนตัวเลขให้ในวันออกในวันออกพี่น้องว่ามักสิแม่นเนาะน้ำเชียเนาะค่ะแต่ว่าพี่น้องมันก็บ่เสมอไปเนาะ ค่ะ แจ้งสายด่วนก่อนเที่ยงก็หลุดเห็นบ่ เจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คักบ่เฒ่า
โอ้ สุดยอด
ค่ะหลุดงวดว่าหันเนาะ
ครับ
แต้มเดียวเนาะเพิ่นให้เก้ามันมาแปด
แม่น กลับมาเดินดีแล้วครับผมบาดนี้
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ได้เฉพาะวันหวยออก พี่น้อง อันน้ำเชี่ยเห็นพี่น้องคอมเมนต์อยู่ว่าปล่อยเร็วๆเนี่ยบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมบ่ได้อีหลีต้องขอโทษขออภัยน้ำเชี่ยก็เฮ็ดตามสถิติ ตามกำหนดของเซียนที่เพิ่นสั่งให้ปล่อย
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขเด่นของน้ำเชี่ยจังซี่คันมาบ่ครบน้ำเชี่ยก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าน้ำเชี่ยบ่แม่นคนคำนวณ เป็นคนดึงเด่นให้ซื่อๆ
แมน
ค่ะไก่ไก่ฟังแต่ว่าเก่ามาเชียร์เพิ่นเขียนว่านำเชียร์ดึงเด่นแม่ค่ะ
ครับ
คันบ่ครบนำเชียร์สิดึงให้พี่น้องบ่ได้ดึงมั่วพี่น้องก็เสียเงินเด้ค่ะ
ถูกต้องครับ
รอก่อนค่ะท่านผู้ชมจังไดน้ำเชียร์ก็ลงให้เห็นบ่น้ำเชียร์ก็ลงเป็นตาม step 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 ให้พี่น้องค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
อ่าอ่าลงให้มาก็ติดสองศูนย์จังสิพี่น้องก็บ่เอาเห็นบ่เนาะ
ครับ
ค่ะเอาเก่ามาเชียร์เขาเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เขาค่ะ
ครับ มาศูนย์อยู่ครับผม
ค่ะอันพี่ต้อยเพิ่นก็ไปลางเนาะอันนี้เฮาเว้าถึงเลขบนเนาะนี่
ครับ
นี่เพิ่นไปลางนํกันนี่เห็นบ่หลักร้อยค่ะท่านผู้ชมส้นน้ำเสียหลักร้อยกับเก่ามาเสียกับน้ำเสียส้นกันค่ะสองศูนย์สองหกหกเนาะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะรุดอันนี้เนาะเถ่าโอ้ยอันนี้เดี๋ยวน้ำเสียขอให้เด้อค่ะอาจจะหลังหวยออกได้ประมาณจักหามือเพิ่นสิอาจจะส่งให้นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น ครับ
แน่นอนเนาะเถ่านี่
สุดยอดเลยครับผม
ค่ะ
ห้าหาง
อุ้ยแม่นค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็อยากฟ้าวปล่อยอยากฟ้าวปล่อยค่ะย่านแฟนคลับเพิ่นถาเนาะ
ครับ
สองศูนย์สองหกหกงวดเก่านี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เนาะเถ่า
ครับ
นี่ค่ะพี่ต้อยกับพี่ประกายเพิ่นไปลางค่ะท่านผู้ชมเหลียน้ำเชี่ยเด้บัดนี้
น้ำเชียร์แซมนับหนึ่งอยู่
ค่ะเหลียน้ำเชี่ยแล้วก็แม่เพ่นอ่าแม่ทางเหนือเพิ่นให้หกกับสามอ่าแม่เพ่นเพิ่นก็ไปเทิงล่างเทิงบนเนาะ
ครับ
ค่ะพี่ต้อยกับพี่ประกายเพิ่นกับเขาเด้อค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้มันเป็นบนค่ะเพิ่นกับเขาแต่ว่าเพิ่นไปลาง
ครับ
ค่ะอ่านี่นี่นี่เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมขอเปรียบเทียบที่น้ำเชี่ยผ้าพี่น้องเบิ่งค่ะป้าดเถ่าอันนี้มันเด่นตรงว่าบกหกเจ็ดเจ็ดอ่าสำนักพุ่นเนาะเฮา
เจ็ดสำนักจากสิบเอ็ดสำนักครับผมสองนี่
อืม
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
มาแรง
เท่างวดว่างหันนี่ก็ก็ก็มาเอากันอยู่นี่ดิเท่านี่
กระโดดมาสุดที่สามไปดิ
มามาเออมามา
อันดับสาม
อืมหนึ่งหนึ่งกับสามมาเกี่ยวกัน
อืม
ค่ะนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น นี่แหละพี่น้องรอคอยแต่ว่าต้องทาสิบเอ็ดสำนักพุ่นนะครับผมถึงจะเกิดเป็นเลขเด่นนี่ได้
ค่ะ เนาะ
ครับ
นี่เด้เก่ามาเชียร์เพิ่นประกบค่ะท่านผู้ชม
ครับผมดึงมากก็ได้สองศูนย์
ค่ะ
เป็นเลขบ่มีหลักครับผมกลับนำ หกหกครับล่าง
เท่าที่จริงเฮามีหลักอยู่เดะแต่ว่าเจ้าประกบผิดเดะนี่
แม่นบ่ อ๋อ
เจ้าเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจเข้าใจ
นั่น ที่จริงเจ้ามีหลักพร้อมนี่ เจ้าเฮ็ดผิด นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมคันบ่นั่งเฝ้าเพิ่นนี่เพิ่นสิเฮ็ด อ่าประกบบ่ถูกโลดเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
อ๋อ วิ่นเอาเลยเลยเลยบ่ได้เบิ่งครับผม
อืม แม่นเฮามีหลักสิบหลักหน่วยพร้อมพอเพิ่นส่งให้เฮา สูตรเพิ่นส่งเพิ่นบอกค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ที่จริงจะเป็นศูนย์สองตรงๆเลย
ครับ
บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเฮาจะค่อยอันนั้นบ่แม่นเนาะเฒ่า
ครับมีมีหลักอยู่ครับพี่น้อง
เรื่องจริงอันนี้ค่ะเรื่องจริงถามเก่ามาเชียร์ได้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นพลาด นี่หลักร้อยเฮาเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ หลักร้อย นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
รอก่อนเด้อค่ะ อันนี้สิใกล้ๆมือเลขออกเลยค่ะ เพราะว่า อ่า คือจังพี่น้องเห็นในงวดนี้ล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ น้ำเชียก็สิไล่ อ่า ประกบให้แฟนคลับเนาะ ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียกับเขาเป็นงวดที่แปดเนาะ
ครับผม
นี่เห็นบ่เฒ่าเฮายังประกบเขาเห็นบ่ เนาะ
รอบนี้ประกบเข่าครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเด่นไม่พลาดเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ก็มีผาดมีเขามีหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ช่วงที่มันเดินดีก็เดินดีค่ะช่วงที่มันผาดก็ผาด ผาดก็ผาดยาวเขาก็เขายาวเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยก็อยากให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ใกล้ๆมือจักหน้อยพุ่นล่ะน้ำเชี่ยก็ถ่าคือกันอันนี้ ค่ะ เลขเก้าตัวน้ำเชี่ยดึงออกมาให้ได้สองตัวค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เลขเก้าตัวดิเนาะเถาะ
เก้าตัวครับผม
ค่ะเลขเก้าตัวน้ำเชี่ยเป็นคนดึงออกมา บานี้ประกบเข้าบ้างบ่เข้าบ้างค่ะท่านผู้ชม เนาะ
ครับ
ค่ะกลับมาแล้วเถา
เลขแม่กทม
ดับศูนย์เอาอยู่ค่ะ
โอ้วิ่งล่างหกตัวเดียวเลย
ค่ะเอา
เลขเพิ่นลงล่างอยู่แล้วตัวน้ำเชี่ยหกหก
ค่ะ ใส่หกหก โอ้
เพิ่นเคยเป็นอยู่เด้บนลงล่างล่างขึ้นบน
บัว แม่เพิ่นเป็นตั้งแต่ล่างขึ้นบน
อืม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมวิ่งเข้าแล้วเท่า
ครับ
นี่ชุดหลงเพิ่นเท่าเพิ่นบอกอยู่ดีว่าตัดเด้อ เอฟ ซี เพิ่นบ่ให้ตัดเพิ่นบ่ให้น้ำเชี่ยเขียนตัดเดี๋ยวเพิ่นจะ ว่า เอฟ ซี สิว่าให้เพิ่นว่าเลขหลาย
ป๊าดชุดหลงทาง
สุดหลงทางแม่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสุดหลงทางตัดได้เด้อเพิ่นก็เว้าอยู่ในคลิปอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมพี่น้องก็ได้ยินไปย้อนเบิ่งก็ได้ค่ะ เข้าเลยดิเถ่านี่
ครับ
ที่จริงเพิ่นมีสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นส่งให้น้ำเสีย เลขเพิ่นสองสองศูนย์เพิ่นค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียสิบอกให้ ค่ะเลขแม่เพิ่น
สองหลักร้อยมา
ค่ะ
เขา
โอ้ยแม่ สองศูนย์สอง หกหกนี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ โอ้วิ่งเข่าทั้งบนทั้งล่างเลย
วิ่งเข่าบนเข่าล่างแน่นอน
ครับ
เข่าสองศูนย์อีก
เขาสองศูนย์อีกแต่ตัดลิ้นเนาะ
ตัดเพิ่นเพิ่นให้ตัดเพิ่นให้ เอฟ ซี ตัดเพิ่นเว้าในคลิปแต่ว่าเพิ่นบ่ให้เฮาตัดมันสิหลาย
ครับ
ค่ะ นี่เลขเพิ่นก็บ่หลายนี่ ตามไมค์ค่ะท่านผู้ชม พ่อเอกมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้
ค่ะ เข้าหลักสิบเท่า ค่ะ อ้าว สองศูนย์สองกับหกหก นี่ค่ะท่านผู้ชม เลขอันนี้เพิ่นรูดเท่า
เด็กมีที่มาเนาะ
แม่นคันเพิ่นได้สองนี่โอ้ย
โอ้กลมกล่อมเลยครับผม
ค่ะ เท่า หลักสิบเพิ่นเข้าอีกแล้ว
แมน ว้าหลักสิบ
เข้าสองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันกอดกันหกสี่สี่หกเด้เท่า ดับเพิ่นเอาอยู่เด้อค่ะเลขดับเพิ่นเอาอยู่ดีๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาตามไม่เด้อค่ะ เลขล็อกเขาตั้งหกตัวเดียวเท่า
เขาล่างหกเนาะ
อืม
ป้าแต้มเดียวครับผมเจ็ดหก
นี่แม่โอ้ยนี่แม่ กับพี่ปะไกกับพี่ต่อยเลยเนาะ
ครับ
อันนี้บ่รู้ว่าสิได้อีกบ่บูค่ะท่านผู้ชมมันเป็นเลขกัน หลอกอีหยังของเพิ่นผู้เพิ่นส่งให้ค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
เพิ่นทุนหน่อย นี่สายวัดป่านี่เท่าเพิ่นปล่อยแต่ต่องวดเลยเห็นบ่นี่ เลขบน
ศูนย์
อืม เพิ่นเดินดีเลขเด่น เพิ่นนี่ แต่เพิ่นประกบคู่บ่เข้าจักเที่ยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่แหละน้ำเชี่ยสิเบิ่งของเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นเข้าสองงวดแล้วดิเฒ่า อันนี้เพิ่นก็เข้านี่เข้าสองงวดคือกัน งวดเก่าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะตามไม่ค่ะเลขล่างเพิ่นหลุดตัวเฒ่านี่
ครับ
หลุด เกือบเท่าเกือบ
โอ้อาจารย์ผู้
อืม
ดับหลักหน่วยเลขไปหลักสิบครับผม
ค่ะ
ผ่านอยู่ แต่ว่าล่างนี่เพิ่นสุดยอดเนาะ
อืมบ่หลุดจักเทีย
ครับ
อันนี้เขาเด้อค่ะนี่เขาเลขออกหลักสิบคือศูนย์นี่อันนี้เพิ่นให้คือหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นให้คือหลักหน่วย
ดับ
อ่านดีๆนะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยจะได้เห็นอยู่ที่คอมเมนต์เนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ
ดับบนเฉพาะหลักหน่วยครับผมศูนย์ครับพี่น้อง
ค่ะ คักบ่เท่านี่
ครับนี่สุดยอดกลับมาแล้วครับผม
ค่ะ
เอาอยู่ครับผมพอสำเนียงกับพี่ประกาย
ค่ะ เอฟ ซี ถามว่าพอสำเนียงเคยดับต่อเนื่องบ่บ่เคยดับต่อกันเนาะเฒ่า
ครับ
ค่ะ แต่ว่าปีนี้พอพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชม สรุปให้แฟนคลับฟังอ่าพ่อเพิ่นก็บอกกับน้ำเชียมันสามงวดแล้วน้ำเชียมันก็ถือว่าโอเคอยู่เดะ
แม่นปีหนึ่ง
สามงวดแม่นแต่ว่าเพิ่นว่าสถิติของเพิ่นนั่นปีหนึ่งดับบ่อยู่แค่สองงวดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าแฟนคลับพอก็ยังต้องการพี่น้องค่ะต้องการเลขดับน้ำเชี่ยก็จะลงสูตรเก่าให้อีกคือเก่าเนาะค่ะ เลขดับน้ำเชี่ยว่าหันนี่ดับหาเนาะค่ะก็อยู่แต่ว่าน้ำเชี่ยบ่ได้เขียนให้ค่ะท่านผู้ชม ดับห้าบนทุกหลักของน้ำเชี่ยนี่คือทุกหลักค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมพลาดเลยเถ่าเฮา
งวดนี้พลาดเนาะ
พลาดเข้าตัวเดียวลักพี่ที่หาพี่
โอ้เลขเลขล่างนี่ยังบ่ทันได้นั่นอยู่ครับผม
อืม
เบิ่งไปเรื่อย
บ่ทันมีข้อมูลขอข้อมูลเลขลางแน่ค่ะ
แม่นแม่น
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคันคันเฮาบ่ออกเบิ่นจังได๋เฮาก็บ่พลาดเถาะ
แม่น
นี่ชุดนี่น้ำเชี่ยยังสนใจชุดนี้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่นี่
งวดนี้ออกเบิด
เลขลางที่ว่าอ่าสิบเจ็ดงวดหลุด
สาม
สามค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดหน้าเสียวขึ้นอยู่นี่นี่นี่
ครับ
เข้าดีแต่นี่ยังติดของเพิ่นอยู่เนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ค่ะ พี่น้องว่าติดหยังน้ำเชี่ยอยู่นี่ล่ะค่ะ <laughs> โอ้ได้เลขเด่นเลขอันนั้นของผู้ใหญ่มาเพิ่นให้เฮาเนาะเข้าดีเนาะเฒ่า
พี่ใหญ่นี่ก็เอาอยู่ได้ดับบนนี่
พี่ใหญ่นี่ดับบ่มาว่าบ่มาตัวใดก็บ่มาตัวนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ เอา
วิ่งบนสองครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะอ่าสรุปว่าแนวทางใดที่เพิ่นเดินดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวน้ำเชี่ยลงตองวดให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขดับพี่น้องเสียวอีกบ่ค่ะ ต้องถามทุกคลิปทุกงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ดีใจกับผู้เพิ่นถือค่ะท่านผู้ชม ผู้เพิ่นบ่ถือก็ขอให้เพิ่นถือเด้อค่ะ ผู้เพิ่นถือก็ให้ถือยิ่งๆขึ้นไป น้ำเชี่ยก็บ่ได้หลายเด้อค่ะท่านผู้ชมได้หลักพัน
ครับ <laughs> ฮอดบ่ล่ะ
เออ
<laughs>
เจ้าคือมันได้ซ้อมบุนั่นน่ะ
บ่ได้ซ้อมบ่ได้ซ้อม
นั่นคันได้ซ้อมนี่บิดหูแน่ๆเนาะค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน
ได้ ครับ
อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้องบ่ประกบคู่ให้เลขเด่นที่แม่นๆส่งมาให้น้ำเชี่ยก็ได้ค่ะเบอร์โทรน้ำเชี่ย
ครับ
ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ